ถ่ายก่อน
สวัสดีครับพบกับผมกันอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่น Shadow Fight แบบโกงกันนะ เหมือนเดิมครับ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
แล้วแกลุยพูดไปแต่มันเด็กนั่นจริงจังนะคุณเด็กใจ
ไม่มีอะไรมากฮะ นี่ครับ เป็นไงล่ะ อุ้ย นี่ฮะเลเซอร์นะฮะ นี่คือดาบในตอนนี้ ชุดของไททัน มีแต่ชุดเท่ๆอะ เท่จริง
จะสู้กับไททันแล้วดีใจด้วยนะ
ไม่เอา ดีไหมดีไหม ด่านไททันนะครับ แต่เวลาเมื่อคนเข้าเข้าด่านไททันใหม่ๆ เราจะไม่สามารถสู้กับไททันได้นะ นะ มันจะไม่สู้ได้ อุ้ยทำไมมันเป็นนะ ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับ แป๊บหนึ่งครับ แค่มารีวิวให้ดูนิดๆหน่อยๆครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ